สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาแบรนด์ Titoni กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้าแบรนด์ Titoni เนี่ยก็น่าจะเป็นแบรนด์หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบเน้นทำการตลาดจริงจังเหมือนกับนาฬิกาแบบ mass ทั่วไปนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่มากเลยนะครับ ก่อตั้งมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เลยนะฮะ แล้วก็เป็นแบรนด์จากฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ ซึ่ง Titoni เนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยเขาได้รับการยกย่องมากๆเลยนะฮะ ว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ราคาคุ้มค่ามากที่สุดเรือนหนึ่งถ้าเกิดเทียบกับสเปคที่ได้นะฮะ เพราะว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างจะแบบอลังการจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลง detail เรือนนี้กันนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวแวะมาดูที่กล่องก่อนนะฮะ เพราะว่ากล่องของสไตล์นาฬิกาจาก Swiss เนี่ยมาแบบอลังการอยู่แล้วนะฮะ อย่างเรือนนี้จริงๆราคาจากป้ายเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะฮะ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ซึ่งราคาประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาแบรนด์อื่นจาก Swiss นะครับ เราก็จะเจอกล่องแบบกล่องไม้กล่องแบบโอเคนะฮะในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมาแบบอลังการมากนะฮะ ไม้เนี่ยมาแบบสีเขียวๆนะครับ แล้วก็เคลือบเงามาแบบโอ้โหแบบ คือดูดีมากๆนะครับ เรียกว่าทำให้นาฬิกาดูแพงขึ้นเป็นหลักแสนได้เลยนะครับ อันนี้กล่องแบบดูดีจริงนะฮะ แล้วเขาก็จะมีเล่มแบบนี้มาให้นะฮะ ที่เอาไว้ใส่การ์ดใบรับประกันนะครับ แล้วก็ทีเด็ดอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือเขาได้รับ COSC Certify ด้วยนะฮะ หรือว่า ซี โอ เอส ซี จากฝั่ง Swiss นะครับ เพื่อบอกว่านาฬิกาเนี่ยมีความแม่นยำเที่ยงตรงมากๆนะครับ ตัวกล่องก็ประมาณนี้นะฮะ แค่นี้ก็ประทับใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับ มาดูส่วนของนาฬิกากันต่อเลยนะฮะ เป็นนาฬิกาดำน้ำที่สามารถกันน้ำลึกได้ในระดับ หกร้อย เมตรเลยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาดำน้ำนะฮะเขาก็จะกันน้ำได้ประมาณสัก ร้อย เมตร สองร้อย เมตรใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดแบบเริ่มใช้งานจริงจังเนี่ยก็จะประมาณ สามร้อย เมตรนะฮะ แต่ตัวเนี้ยเรียกว่าแบบใช้งานแบบเต็ม max เลยนะครับ หกร้อย เมตรนี่ถือว่าเยอะมากนะ เอาไปใช้งานแบบเป็นนาฬิกา professional หรือว่าทำงานในสภาวะแรงดันสูงๆได้แบบยาวๆเลยนะครับ โดยที่เรือนนี้ก็จะมาเป็นแบบสีดำล้วนนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลายสีด้วยนะครับ แต่สีดำล้วนเนี่ยผมว่าก็น่าจะ safe สุดนะ แล้วก็ดูแบบเป็นทางการที่สุดละนะครับสำหรับนาฬิกาสไตล์นี้ โดยที่ตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นสีดำเงาๆนะฮะ ให้ความหรูหราแล้วก็ดูแพงอารมณ์เหมือนแบบ Rolex Submariner ได้เลยนะครับ ส่วนตัว marker เนี่ยก็จะมีการ mix เอาตัวเลขนะฮะ แล้วก็ marker วงกลมเนี่ยมาผสมผสานกันนะครับ อย่างหน้าปัดด้านในเนี่ยหลายๆคนมองนะฮะ ก็อาจจะไปนึกถึงพวก Longines Hydro Conquest นะครับ เพราะว่าหน้าตากลิ่นอายด้านในหน้าปัดเนี่ยได้ feel feel นั้นเลยนะฮะ ส่วนกระจกเนี่ยก็ให้มาเป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นที่สุดนะฮะ ก็คือเรื่องของการตัดแสงสะท้อนนะครับ เป็นกระจกที่ตัดแสงสะท้อนได้ดีมากๆนะฮะ เวลาเข้าในที่ร่มเนี่ยหลายๆมุมนี่คือมองไม่เห็นกระจกเลยนะครับ อันนี้คือทำได้ดีแบบมากๆสุดๆเลยนะฮะ ส่วนขอบ bezel เนี่ยให้มาเป็นเซรามิกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแปลกตานะฮะ คือในการดำน้ำโดยทั่วไปนะฮะ เราจะเห็นนะครับว่าเขาจะมีการเล่นตัวเลขเนี่ยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรแบบนี้นะฮะ แต่เรือนเนี้ยพอหลังจาก สิบห้า นะครับเขาก็จะมาเป็นแบบ ยี่สิบห้า นะครับ สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ไม่ได้ลงเลขศูนย์นะครับแต่ว่าเป็นลงเลขห้าแทน อันนี้ผมว่ามันเป็น detail หนึ่งที่ทำได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยยังมีเอกลักษณ์อยู่นะฮะส่วนเรื่องของ lume เนี่ยแน่นอนว่านาฬิกาดำน้ำหกร้อยเมตรจริงจังขนาดนี้นะครับก็ต้องให้ lume ที่แบบไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะด้านบนตรงเม็ดตรงนี้ก็มีมาให้นะครับส่วนด้านในเนี่ยก็มีรูมาให้ด้วยนะครับเรืองแสงตอนกลางคืนนี่คืออลังการมากๆนะครับโดนแสงนิดเดียวก็ชาร์จเก็บประจุได้ค่อนข้างจะเยอะแล้วด้วยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของเครื่องนะครับเครื่องของเรือนนี้มันเป็นแบบ in-house movement นะฮะหมายความว่า Titoni เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องให้กับเรือนนี้เองนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับนาฬิกา Swiss หลายๆแบรนด์เลยนะฮะในช่วงราคาประมาณนี้ส่วนมากอ่ะเขาก็จะไปเอาเครื่องของ อี ที เอ นะฮะหรือว่าเอาเครื่องของแบบ third party อ่ะมาใส่นะครับซึ่ง Titoni เนี่ยถือว่าทำตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าในราคาประมาณนี้นะครับเราจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะที่แบบมันเป็นเครื่อง in-house ที่แบบผลิตขึ้นมาเองแล้วก็มีความเที่ยงตรงระดับ COSC Certified ด้วยนะฮะถือว่าทำได้ยากมากๆนะครับในช่วงราคาประมาณนี้นะฮะแต่ว่าทาง Titoni ก็ทำได้นะฮะอันนี้ก็ต้องชมเลยส่วนฟังก์ชันการใช้งานของ crown นะครับเราสามารถหมุนออกมาได้ก่อนนะฮะเพราะว่าเรือนนี้เป็น screw down crown นะครับสามารถขึ้นลานด้วยมือได้เลยที่ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งต่อมาเนี่ยก็เป็นการหมุนลงนะฮะเพื่อตั้งวันที่ที่อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับฟังก์ชันพื้นฐานเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปนะครับแต่มีอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะเล่าเกี่ยวกับเรือนนี้เพิ่มเติมนะฮะก็คือฟังก์ชันเรื่องของฮีเลียมวาล์วตรงนี้นะครับคือหลายๆคนนะฮะมีนาฬิกาดำน้ำรุ่นที่แบบมันดำได้ลึกๆนะฮะบางคนอาจจะสังเกตนะว่ามันมีแบบรูกลมๆแบบนี้อยู่นะฮะซึ่งเอาจริงๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรนะฮะก็จะปล่อยผ่านมันไปนะไม่ได้แบบคิดว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่ต้องเอาไปดำน้ำลึกจริงๆนะครับคือการดำน้ำเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าปกติมันก็จะมีแบบดำน้ำตื้นทั่วไปใช่ไหมฮะก็คืออย่าง snorkeling ใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะเป็นแบบสกูบ้าที่ลึกลงมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ลึกมากถึงขนาดจะอยู่ใต้น้ำแบบยาวๆเป็นแบบชั่วโมงอะไรแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดสำหรับบางคนนะที่เขาทำงานใต้น้ำจริงๆนะฮะอย่างเช่นพวกนักวิจัยหรือว่านักประดาน้ำเพื่อทำการค้นคว้าอะไรบางอย่างนะฮะบางทีเขาต้องอยู่ใต้น้ำแบบนานๆมากๆนะฮะเขาก็อาจจะมีการไปพักใน chamber หรือว่าในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ให้นะฮะเพื่อให้นักดำน้ำลึกมากๆเนี่ยได้พักซะหน่อยนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการใส่อากาศเข้าไปเพื่อให้หายใจได้ใช่ไหมฮะโดยในอากาศเนี่ยเดิมทีมันจะประกอบหลักๆด้วยออกซิเจนกับไนโตรเจนใช่ไหมครับแต่เขาก็จะมีการเติมก๊าซฮีเลียมเนี่ยซึ่งเป็นก๊าซเฉื่อยเข้าไปในอากาศด้วยนะฮะมันจะช่วยเข้ามาทำให้ระบบการทำงานในร่างกายเราเนี่ยเป็นปกตินะฮะซึ่งแน่นอนว่าพอเราใส่นาฬิกาทั่วไปเนี่ยเข้าไปใน chamber นั้นนะฮะที่มันมีฮีเลียมอยู่เนี่ยฮีเลียมเนี่ยมันเป็นก๊าซที่โมเลกุลเล็กมากๆนะฮะมันก็อาจจะสอดแทรกเข้าไปในนาฬิกานะฮะหรือว่าเข้าไปอยู่ด้านในนาฬิกาหลายๆเรือนได้นะครับพอฮีเลียมมันอยู่ด้านในแล้วปั๊บเนี่ยแล้วแบบคนใส่นาฬิกานั้นน่ะออกมาที่พื้นผิวน้ำปกตินะฮะหรือว่าขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยก๊าซฮีเลียมเนี่ยมันก็พยายามจะคลายตัวออกมาใช่ไหมฮะหรือว่าพยายามจะหนีออกมาจากตัวนาฬิกาเนี่ย ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดนาฬิกาไม่แข็งแรงพอนะฮะมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบนาฬิกากระจกระเบิดได้นะครับเพราะว่าก๊าซฮีเลียมเนี่ยมันไม่มีทางไปนะครับมันก็ต้องดันอะไรสักอย่างออกมานะฮะซึ่งส่วนที่แบบมันจะบอบบางที่สุดของนาฬิกาแล้วก็ทำให้นาฬิกามันพังได้ง่ายเนี่ยก็คือกระจกนี่แหละนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเหตุการณ์ในอดีตนะฮะที่แบบนักดำน้ำนะครับเอานาฬิกาดำน้ำขึ้นมานะแล้วกระจกแบบป๊อปออกมานะฮะแบบหลุดออกมาดื้อๆเลยนะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่มีวาล์วแบบนี้มันก็เลยทำให้เรือนเนี่ยเวลาขึ้นมาบนผิวน้ำนะฮะฮีเลียมที่มันตกค้างอยู่ในนี้มันก็จะออกมาทางรูนี้นั่นเองนะครับทำให้เราก็สามารถใช้งานเรือนนี้ได้แบบไม่ต้องกลัวมันพังไม่ต้องกลัวมันระเบิดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่จำเป็นนะฮะสำหรับนาฬิกาที่จะเอาไปดำน้ำลึกจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดดำน้ำทั่วไปสกูบ้าไดวิ่งแบบนิดเดียวนะฮะแบบที่คนทั่วไปแบบสามารถ free diving ได้เนี่ยไอ้ฟังก์ชันเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นซะทีเดียวนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันระดับ professional นั่นเองนะฮะส่วนของตัวเรือนเนี่ยก็ถือว่ามาแบบใหญ่โตมากๆนะครับตามภาษานาฬิกาที่ดำน้ำได้ลึกนะฮะถ้าเกิดลองวัด case size ดูนะก็ออกมาประมาณ สี่สิบสอง มิลนะฮะแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหก มิลเลยคือเอาจริงๆนะครับ case size สี่สิบสอง มิลเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบเยอะเวอร์ซะทีเดียวนะฮะถือว่ายังพอได้อยู่อะเผลอๆนี่แบบเล็กกว่านาฬิกาดำน้ำระดับแบบ สองถึงสามร้อย เมตรบางเรือนด้วยซ้ำนะฮะแต่สิ่งที่มันทำให้เรือนนี้มันดูตันจริงๆก็คือความหนานี่แหละแล้วก็ความหนักของตัววัสดุนะฮะคือมันเป็นนาฬิกาที่เวลาจับปั๊บเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันแบบโอ้โหหนักหนามันตันมันแบบแข็งแรงมากๆนะฮะซึ่งตรงนี้หลายๆคนที่ชอบนาฬิกาที่แบบลุยๆน่าจะชอบเรือนนี้แน่นอนนะฮะส่วนฝาหลังเนี่ยเขาก็ยังมีการโชว์กลไกมาให้ด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยถือว่าผิดวิสัยนาฬิกาที่ดำน้ำได้หกร้อยเมตรมากๆนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเขาจะกลัวไอ้ฝาหลังเนี่ยมันระเบิดมากนะนาฬิกาที่มันจะดำน้ำได้ลึกๆอ่ะเขาก็จะไม่เปิดฝาหลังโชว์กันนะครับแต่เรือนนี้ก็ไม่สนนะฮะโชว์ฝาหลังโชว์เครื่องด้านในมาด้วยนะถือว่าเป็นเครื่องที่เท่มากนะครับตัวโรเตอร์ก็หน้าตาดูดีดูเท่มากนะครับแล้วก็เห็นกลไกด้านในประมาณนึงแล้วก็ตัวตรงช่องกระจกเนี่ยมันจะเหมือนกับช่องกระจกหน้าต่างของเรือดำน้ำอะไรแบบนี้นะครับก็จะดูเท่มากๆเลยนะฮะส่วนของสายเนี่ยก็มาเป็นแบบ solid ตันๆเลยนะฮะ end link ก็มาเป็น solid end link แบบนี้นะฮะแล้วก็ end link เนี่ยมีความยื่นออกมาจากตัวเรือนนิดนึงนะครับไม่ได้ยื่นเยอะมากนะแต่ว่ามันเป็นความยื่นที่มันโค้งลงมาเข้ากับตัว lug ได้ดีมากๆนะฮะทำให้เรือนนี้มันเป็นนาฬิกาไซส์ใหญ่ก็จริงแต่มันแบบไม่ได้กางเท่ากับนาฬิกาทั่วไปที่ end link เนี่ยมันจะยื่นมาเยอะหน่อยนะครับส่วนตัวเคสคุณภาพเนี่ยถือว่าดีมากนะฮะการขัดเงาความเนี้ยบคุณภาพการขัดด้านทุกอย่างลงตัวมากนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมต้องชมเลยอันนี้คือทำได้ดีมากๆแล้วก็อยากให้มีในนาฬิกาทุกเรือนบนโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำนะครับก็คือระบบการปรับสายของ Titoni นะฮะคือเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาดำน้ำใช่ไหมครับมันก็จำเป็นจะต้องมีระบบที่เอาไว้ปรับสายสั้นสายยาวนะฮะสำหรับคนที่จะใส่ wetsuit ใช่ไหมครับแล้วแบบมันต้องปรับให้สายเนี่ยมันยาวขึ้นนิดหน่อยนะฮะตัวนี้ใช้ระบบนี้ครับก็คือตรงโลโก้ตรงนี้มันจะมีให้กดได้นะฮะก็คือเราสามารถกดลงไปแบบนี้ปุ๊บนะครับแล้วเราก็สามารถเลื่อนสายเนี่ยเข้าออกได้เลยนะครับอย่างเงี้ย ถือว่าดีมากๆเลยอะสมมุติว่าเราจะขยายนะฮะเราก็กดตรงนี้นะฮะกดเข้าไปปั๊บเนี่ยแล้วก็เลื่อนสายออกมาแบบนี้เลยเป็นฟังก์ชันที่แบบสุดยอดเลยอะคือผมว่าใช้งานสะดวกกว่าพวก Rolex หรือว่าพวกหลายยี่ห้ออีกนะครับอันนี้แบบชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากๆนะฮะสามารถใส่บนข้อมือแล้วก็ปรับได้เลยโดยตรงนะฮะไม่ต้องถอดนาฬิกาออกมาก่อนอันนี้ทำได้ดีจริงนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับเวลาใส่กับเรือนนี้ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะก็จะเห็นว่าเป็นนาฬิกาที่ใหญ่แหละนะครับถ้าเกิดเทียบกับข้อมือผมนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันมีความหนาที่เยอะนะครับเวลามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหนูนขึ้นมาประมาณหนึ่งนะแล้วก็มีพื้นที่ตรงช่องตรงลักเนี่ยเหลืออยู่ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดมองภาพรวมนะฮะมองจากระยะไกลๆเนี่ยใครที่ชอบนาฬิกาสไตล์ oversize เนี่ยเรือนนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่ามันให้กลิ่นอายความลุยความดำน้ำความจริงจังได้เต็มที่มากๆนะฮะแล้วผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่หยิบเอา element หลายๆอย่างจากแบรนด์ที่เราชื่นชอบอะอย่างผมอาจจะชอบ Longines Hydro Conquest มากๆนะฮะเรือนนี้หน้าปัดมันก็จะมีดีไซน์ที่แบบให้กลิ่นอายประมาณนั้นได้เลยอะแต่เขาก็ยังมีความดีไซน์บางอย่างที่แบบมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาได้ดีอยู่นะครับอย่างขอบ bezel อย่างเงี้ยดีไซน์แบบเนี้ยผมไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เลยนะฮะการหมุนการใช้งานแต่ละคลิกอะไรเงี้ยก็ถือว่าเทียบเท่ากับนาฬิการาคาหลักแสนได้เลยนะฮะมีความแน่นหนา มีความแข็งแรงมากๆแต่แน่นอนว่าเวลาสวมใส่เนี่ยสำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆหรือว่าแบบแขนไม่ค่อยมีแรงแบบผมอะนะครับคือผมข้อมือเล็กมากใช่ไหมฮะมันก็จะถ่วงๆนิดนึงนะครับเพราะว่านาฬิกาเนี่ยมีน้ำหนักที่แบบใช้ได้เลยเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กก็อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับแต่สำหรับคนที่ข้อมือใหญ่ๆนะฮะประมาณสักหกนิ้วขึ้นไป หกจุดห้า นิ้วเนี่ยผมว่าเรือนนี้จะใส่ได้สบายแล้วก็แบบลงตัวเข้ากับข้อสุดๆเลยนะฮะเรื่องการสวมใส่เนี่ยจริงๆแบบผมว่าหลายๆคนโอเคอยู่แล้วล่ะเพราะว่านาฬิกาสไตล์ดำน้ำสีดำล้วนแบบนี้นะครับยังไงมันก็สวยแหละนะฮะยิ่งขอบเซรามิกเล่นเงาเล่นแสงแบบนี้ด้วยนะฮะใส่ไปคุยงานใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะได้แบบหลายโอกาสนะฮะแต่สิ่งที่เรือนนี้มันน่าจะแบบโดดเด่นกว่าชาวบ้านก็คือเรื่องของสเปคนี่แหละนะครับเพราะว่าภาพรวมในราคาประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาทนะฮะเราได้เครื่อง in-house นะครับที่แบบคิดค้นขึ้นมาเองนะฮะแล้วก็เป็นความแม่นยำระดับโครโนมิเตอร์หรือว่า Clock Certified นะฮะสเปคการกันน้ำหกร้อยเมตรที่แบบจริงจังมากๆนะครับเทียบเท่ากับนาฬิกา Swiss แบบราคาหลักหลายๆแสนหรือว่าแม้แต่นาฬิกาญี่ปุ่นนะฮะที่จะได้สเปคการกันน้ำแบบนี้นะครับราคามันก็จะประมาณแบบครึ่งแสนเป็นต้นไปหรือว่าบางทีก็หลักแสนก็มีนะฮะดังนั้นก็นับว่าเป็นนาฬิกา Swiss ที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยนะครับในเรื่องของสเปคในเรื่องของ story ต่างๆนานาแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพการผลิตทั้งหลายนะฮะคือทีแรกผมก็ต้องยอมรับเลยนะว่าผมเห็นแบรนด์นี้ครั้งแรกนี่ผมไม่รู้จักเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบจะเฉี่ยวเข้าไปซื้อเลยอะแต่พอเอาราคามาดูนะฮะว่าทำไมเอ๊ะแบรนด์ที่แบบไม่ได้ทำตลาดจริงจังแบบนี้ทำไมถึงตั้งราคามาประมาณสัก หกหมื่น กว่าบาทได้นะฮะพอหยิบสเปคขึ้นมาดูเท่านั้นแหละนะครับยอมเลยนะครับยังไงก็ต้องลองเอามาใช้งานดูจนได้นะฮะซึ่งเรือนนี้จริงๆแล้วเนี่ยตอนซื้อจริงมันจะมีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับจะเหลือประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทแถวๆนี้นะครับใครที่ชื่นชอบในการดำน้ำดูลุยๆดูแบบสมบุกสมบันนะครับก็ลองดูตัวนี้เป็นหนึ่งไอเดียในการซื้อก็ได้นะฮะถือว่าค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ